สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pink Flower นะคะ วันนี้หนูก็จะมาสอนวิธีการทำกระดาษสาห่อเหรียญโปรยทานค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำกระดาษสาออกมา2แผ่นค่ะ นี่นะคะ กระดาษสาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีชมพูน่ารักสวยงามนะคะ2แผ่นเลยค่ะ แล้วก็จะเอา สีที่มอมอเนี่ยค่ะ มันจะมี มอมอกับแจ่มๆนะคะ เข้าหากันนะคะ เอาสีที่มอมอเนี่ยเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยิบเหรียญนะคะ ออกมาเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญบาทเนาะ พอเราหยิบเหรียญออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ตรงกลางนะคะ พอใส่ตรงกลางปุ๊บ เราก็ กระยุ่มกระดาษเข้าหากันนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะขยุ่มกระดาษเข้าหากัน แล้วก็ จับตรงที่มันเป็นเหรียญนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ทำให้ชายมันเท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็เอายางมัดนะคะ สำหรับยางเนี่ยก็จะเป็นยางหลากสีนะคะ เราจะใช้2เส้นค่ะ เพื่อที่จะได้มัดได้แน่นนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ